อ่านนะครับทุกคนอ่าน
เลยนะ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เราบอกกันหน่อยว่าเราเรียนจบคณะอะไร
อ่านเรียนจบคณะวิศวกรรมโยธาครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะใช้เวลา
โอเค
ขนาดไหน
ก็จบภายใน4 ปีครับก็ปกติ รู้สึกว่าผ่านมาได้ถือว่าโอเคแล้วมีความสุขใช่
เราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราเป็นยังไงอะคะอ่านมันหนักมันเหนื่อย
เอาจริงหนักครับผมก็ต้องแบ่งเวลาครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะชนกันหน่อยนิดนึงผมก็จะใช้วิธีโดยการแบบว่า เขียนจดในโน้ตครับผมว่าแบบมีงานอะไรเราสามารถแบบว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่
เราแบ่งเวลายังไงบ้างอะเพราะว่าเราทำงานในวงการด้วยอย่างเงี้ย
แบ่งไว้ ครับผมก็อย่างที่รู้กันเนาะว่า งานการแสดงเนี่ยมันค่อนข้าง ยืดหยุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นอะผมก็ต้อง อิงจากการแสดงก่อนว่าแบบเอ้ยเขาจะมาวันไหนอะแล้วช่วง free time ที่เหลือครับผมก็จะเป็นการแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ ใช่ครับผมก็ต้องแบ่งอย่างนั้นแหละ
เพื่อนๆก็ช่วยเต็มที่
อ๋อเพื่อนเพื่อนน่ารักครับเพื่อนน่ารักมากแบบว่าเพื่อนนี่มีส่วนช่วยเลยเพราะว่าแบบบางทีแบบผม มีการบ้านอะไรเงี้ยครับเพื่อนก็จะเป็นคนแบบที่ช่วยช่วยแบบช่วยเตือนใช่ครับผม
แล้วแผนต่อไปของเราเป็นยังไงเรียนต่อไหมอ่าน
แผนต่อไปเหรอแผนต่อไปมีครับมีแต่ว่ายังตีกันในหัวอยู่ว่าจะไปคณะไหนดีอะไรเงี้ยแต่เป็นปอโทต่อปอโทแน่นอน ใช่ครับ
คิดไว้ว่าทางไหนบ้าง
คิดไว้สองทางครับ อย่างแรกก็คือวิทย์วะไปเลยกับบริหารใช่ ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าก็นอกจากวงการบันเทิงเรามีโกลในอนาคตว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรอ่านเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมี ใช่ใช่ครับ โอ้ยอยากฮุบเก็บไว้จังเลยยังไม่อยากบอก
เอาไว้ฮุบเรื่องอื่น
แต่นั่นแหละครับก็มีหลายอย่างครับผมที่แบบว่าอยากทำใช่เพราะเพิ่ง22เองเนาะก็อยากลองอะไรหลายๆอย่างใช่
แล้วเป็นไงคะครอบครัวเรียนจบแล้ว
โอ้ยครอบครัวยิ้มแฉ่งเลยครับเพราะว่าจริงๆครอบครัวอันน่ะ ทั้งพ่อทั้งพี่ชายเป็นวิศวะหมดเลยแล้วก็เป็นวิศวะโยธาด้วยใช่
สายเดียวกันหมด
สายเดียวกันหมดใช่ครับตามคานตามมันมาเลย ใช่
คือเราชอบเองส่วนตัวหรือว่าเอ๊ะเพราะธุรกิจที่บ้านทำให้เราเลือกมาเรียนวิศวะ
คือผมสำหรับผมเอาจริงๆอ่ะผมชอบวาดรูป พอชอบวาดรูปใช่ไหมมันก็ชอบสถาปัตย์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกสถาปัตย์สำหรับผมอ่ะ มันเป็นแค่การออกแบบแต่วิศวะมันได้ทั้งออกแบบได้ทั้งก่อสร้างอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออโยธาดีกว่าใช่ ใช่ครับ
แล้วงานวงการเรา
อ๋องานวงการครับผมก็เพิ่งจบไปเลยครับ Revamp ใช่สนุกกันไหมครับไม่รู้ว่าดูหรือเปล่าแต่ก็เนี่ยแหละครับจบแล้วครับย้อนดูได้ด้วยนะครับผม Revamp ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานปีหน้าอะไรต่างๆก็ฝากด้วยครับ
จะได้จะ มีอะไรให้ติดตามอย่างแน่นอนล่ะปีหน้า
อ่า ครับผมก็รอดูครับฝากติดตามด้วย
อื
เอ้ย
ม
ใจไหมที่จบแล้วที่สุด
โอ้ดีใจครับดีใจครับมีความสุขครับเพราะว่า ก็ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เข้าแล้วว่าอยากจบภายใน4ปีซึ่งตอนแรกมันมีช่วงที่แบบ ช่วงที่มีงานเยอะๆหรือช่วงที่แบบเรียนหนักๆก็คิดอยู่ครับว่าเฮ้ยหรือเราจะ5ปีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็4ปีก็จบได้ด้วยดีครับ
มีของขวัญให้ตัวเองไหม
ของขวัญเหรอ ผมเลี้ยงปลาผมเดี๋ยวผมซื้อปลาทองเพิ่มหนึ่งตัว
เออ
ใช่
น่ารักเชียว
ใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองนะ
ให้ตัวเองเดี๋ยวซื้อปลาทองใช่เดี๋ยวซื้อสีดำดำส้ม
แล้ว เออ
ใช่
ปลาทองทำไมต้องเป็นปลาทองสีดำส้ม
เพราะว่าเพิ่งตายไปตัวสีนั้นตายไปใช่ก็เลยแบบเดี๋ยวซื้อมาทดแทน
อันนี้คือของขวัญที่อยากได้เลย ของขวัญรับปริญญาเราเนี่ยนะ
ใช่ อุ้ยมันแพงนะพี่ตัวตั้ง2-3 พันนะ เนี่ยตัวเท่านี้น่ารัก
หรอ
เออ
ใช่
มีตั้งชื่อให้ปลาบ้างไหม
มีหมดครับพี่
เอ
เออ
แต่ว่า
อ
ชื่อว่าอะไรบ้างนะลืมละผมให้ทุกคนในบ้านตั้งชื่อให้อะคนละตัวมี
อ่า
ครอบครัวนะมี5คนใช่ไหมก็ให้ก็มีปลา5ตัวให้ทุกคนแบบตั้งชื่อให้ใช่
อันนี้ก็คือจะซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ สวย
ของขวัญเราดูแบบมินิมอลง่ายๆมากเลย
มินิมอล ต้องเป็นอะไรพี่ต้องเป็นอะไร
บางคนเขาก็แบบซื้อ
อาหารปลาไหม
บางคนเขาก็อุ๊ยเรียน
ซื้อตู้ปลาใหม่อะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยน่าสนอุ้ยเพิ่งซื้อไปเลยอะพี่
หรือเอาเราเป็น ขุดสระอะไรอย่างงี้เลยปะ
อุ้ยอันนั้นใจเย็นหน่อย อันนั้นไม่ไหว
เอาเราเป็นวิศวะไง
ฮะ
เขาต้องแบบก่อสร้างแบบ ให้ปลาเราตัว
มันอาจจะครอบคลุมไปหน่อยครับพี่ใช่ใช่ แต่ทำได้ไหมทำได้นะ แต่ไม่ทำดีกว่า
เออ ลองดู
เป็นไงแล้วที่บ้านมีของขวัญ ก้อนใหญ่ปริญญาอะไรหรือยัง
อุ้ยยังไม่รู้เลยครับเขาเงียบเขาเงียบเลยเขาไม่บอกไม่ยอมบอก
เงียบคือไม่ซื้อนะ
โอ้โหเศร้านะ
จะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใช่ใช่
แล้วระหว่างช่วงที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่บ้านแบบ ที่บ้าน
support ยังไงบ้าง
support ยังไง
ก็พ่ออ่านก็เป็นวิศวะอยู่แล้วพี่อ่านก็เป็นวิศวะอยู่แล้วถ้าสมมติอ่านเรียนตามไม่ทันอ่านก็ถามพ่อถามพี่เลยใช่ support ดีง่ายง่าย ใช่นี่แหละเหตุหนึ่งในเหตุผลที่เลือก
อ๋อ
เรามีแบบว่าไป
วันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจ กันเยอะเลยมาร่วม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้
แสดงความยินดี
โหได้ครับผมดีใจมาก โหตื่นเต้นนะเนี่ย
เราสามารถแบบไปต่อยอดวิชาของเราได้ไหม
ได้ได้ครับได้
เราแผนไว้ไหมว่าถ้าเราแบบไม่ได้ทำงานวงการอย่างเงี้ยคณะที่เราจบมา
อ๋อมี มีครับผมจริงๆวิศวะมันไปได้หลายด้านมากอะจริงๆมันเหมือนเป็นคณะกลางที่สามารถครอบคลุมไปได้ทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่หมออะไรเงี้ยใช่ครับที่ไม่ใช่หมอไม่ใช่นิติอะไรเงี้ยใช่
ทำไมหมอมันยากเหรอคะ เป็นหมอในซีรีส์มันยากกว่าเป็นวิศวะโทอย่างเงี้ยเหรอ
อืมผมว่ายากพอกันเลยนะ <laughs>
อ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นดาราเราจบวิศวะมาเราจะอยากไปทำอาชีพอะไร
ผม คืออันน่ะชอบทำอาชีพฟรีแลนซ์อันไม่ชอบที่แบบติดอยู่กับที่แล้วบอกว่าเป็นเงินเดือนอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงเป็นฟรีแลนซ์แต่ยังไม่รู้ว่าฟรีแลนซ์อะไรใช่
อ่า
ใช่ ก็จะ
เผื่อแบบจะได้เห็นแบบว่ามีชุดวิศวะอะไรอย่างงี้
ช่างกล้องเหรอหรือว่าไม่รู้
จะเป็นตากล้องเหรอ
เฮ้ยผมถ่ายรูปสวยนะ
เอ
อ่ะงั้นถ่าย
นี่เคมเลย
อ
วันนี้ละกันนะ
เออมีไปถ่ายให้ใครมั่งหรือยัง
ยังเลยครับเพิ่งมาเนี่ยใช่
มีนายแบบให้หรือยังอะไรอย่างงี้
นายแบบตัวเอง
อ่าแล้วถ้าเราเป็นคนถ่ายแล้วใครจะถ่ายให้เรา
ฮะ
แล้วเราเป็นคนถ่ายไม่ใช่เหรอ
เซลฟี่ได้
อ่ะเพื่อนๆในค่ายจะมาร่วมแสดงความยินดีบ้างไหม
อ๋อมีครับมีครับเชิญไปทุกคนเลยครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามีใครมาบ้างนะครับ ส่องไหมครับส่องใครมาบ้าง
จบแล้วเป็นรุ่นพี่แล้วมีน้องๆในค่ายมาแบบให้ขอคำปรึกษาไหมแบบเป็นพี่เป็นวิศวะแล้วอย่างเงี้ยพี่วิศวะ
โอ้ไม่มีใครถามเลยฮะ ไม่มีใครถามครับทุกคนไปฝั่ง
อ๋อ
แบบว่า นิเทศหมดเลยใช่ใช่ใช่ก็ดีนะผมชอบเหมือนกันใช่
มีแผนอยากไปเรียนนิเทศกับเขาบ้างไหม
อ่ะตอนเอ้ยช่วงก่อนที่จะเข้ามีแผนครับ
เออ
คือไม่นิเทศไปเลยไม่ก็แบบวิทย์วะไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเภสัชตอนแรกใช่
คิดจะเรียนเพิ่มไหม แบบเรา
โอ้ยถ้าเภสัชพักก่อนใช่ครับถ้าเภสัชพักก่อนใช่
เออแบบถ้าให้ไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยไปละ
ก็น่าสนใจครับแต่ว่า5-6 ปีเลยนะพี่ อีกใบหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ไปต่อปอโทดีกว่า
เออเราจะได้มีแรงใจในการหาเงินไงทำงานหาเงินอะไรอย่างงี้แรงจูงใจ
อ่า ก็น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวผมเก็บไปคิดพี่
อันนี้แผนเรื่องเรียนแล้วแผนในวงการบันเทิงเราล่ะอยากทำอะไรอยากทำอะไร
โอ้ ก็ยังคงทำต่อไปนะครับก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ เล่นดนตรีฝึกเต้นฝึกร้องอะไรครับ ก็รอดูครับเผื่อเจออะไรใหม่ๆ ใช่
ก็ล่าสุดเป็นคุณหมอไปแล้วอยากมีอะไรที่อยากเล่น
อ่า
แบบคิดว่าอยากมีบทเนี้ยอยากเล่น
บทเหรอครับ เอาจริงๆบทอะ อยากเล่นนะแต่ไม่รู้ว่า ถึงหรือเปล่าก็คือพวกโจ๊กเกอร์ feel นั้นนะครับแบบโจ๊กเกอร์โรคจิตฆาตกรอะไรเงี้ยมันน่า จะดีใช่ใช่
อีกแบบ
น่าสนใจ
พลิกเลยนะพลิกเลยนะ
พลิกเลยครับ พลิก
จากคุณหมอใจดี คือแบบเฮ้
เอ้ ย
ย แล้วอย่างอื่นนะคะแบบนอกจากซีรีส์อยากแบบเอ้ยอยากมีร้องเพลงอยากมีอะไร
อยากทำอย่างอื่นบ้างไหม
อ๋ออยากครับเออจริงๆอันชอบดนตรีมากอันชอบ แต่ยังไม่เก่งนะยังไม่เก่งนะชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับผมหลายอย่างชอบชอบทำหลายอย่างลองไปเรื่อยๆครับ
ในอนาคตอาจจะได้เห็นศิลปิน
อ่าก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นแบบนักเต้นหรือไม่รู้ไงก็แบบ
อ่า
เรื่องของอนาคต
อ๋อแสดงว่าเต้นได้ด้วยนี่
อืมเต้นได้พี่
โชว์หน่อย
เขินนะดิ มันจะเขินเอา ใช่
มีใกล้สตาร์ลิมปิกแล้วมีฟิตร่างกายไว้เตรียมพร้อมไหม
อุ้ยผมนอนรอเลยอะอันนั้นอะ
นอนรอ
ผมว่าผมชนะอยู่ละ
เออนอนมาเลย
ซีผมไม่เคยแพ้อยู่ละ
เออแล้วมีอยากขิงใส่ใครไหม
ใช่ Shadow Ego แบบที่หนึ่งฮะ
แล้วมีอยากขิงใส่ใครไหมเป็นพิเศษ
ไม่ต้องขิงชนะอยู่แล้ว
เออ
จริงๆนี่คือแบบสีผมไม่มีใครออกกำลังกายละเดี๋ยวก็นอนเลย
เออ
ตื่นอีกทีก็แข่งเลย
มั่นใจในลูกทีมขนาดนั้น
ที่สุด
เออ
ตัวผมนี่แก๊งเฟลิสนี่ โหขายาวทุกคน โห สับไวมาก
ล่าสุดเห็นไปซ้อม
อะไรนะครับ
ล่าสุดวันที่ไปซ้อมเห็นวิ่งไวมากเพิ่งรู้ว่าอ่านวิ่งไวขนาดนี้
ใช่ครับเป็นนักวิ่ง ใช่
เป็นนักวิ่งด้วย
ใช่ เป็นนักวิ่งสมัยประถม วิ่งตีล้อยางอะพี่เคยเห็นไหม
เอ้ย
เฮ้ยผมได้ที่หนึ่งจริงนะ
สมัยอ่านมีเหรอไอ้วิ่งตีร้อยยางเนี่ย
ได้
มันเป็นกีฬาแบบ
ปหนึ่งปหนึ่งครับปหนึ่ง
อายุ
ใช่
กีฬาสีเหรอคะ
ใช่
อายุเท่าไหร่นะคะ ตีล้อยาง อ๋อตีล้อยางอ๋อตีล้อยาง
ตีล้อยาง อุ้ยผมนำฉิวแบบนำฉิวเลยนะ
จริงปะ
จริง
ขาเรายาวไง
เราถนัดตีล้อ
เพราะว่าเพื่อนมันตีล้อไม่โดนไง
อ๋อ
ใช่แต่ผมตีล้อโดนผมก็เลยไปนำเลย
เออ เพราะอะไรเพื่อนถึงตีไม่โดน เรามีเทคนิคอะไรอ่ะ
เพื่อนอ่อน
เพื่อนอ่อน
ใช่เพื่อนอ่อน
เรามีเทคนิคอะไรที่ทำให้เราชนะ ในการตีล้อยางเรา
นอนเยอะๆครับใช่นอนเยอะๆแล้วก็จะเก่งเลย
เออถ้าเรานอนเยอะเราชนะทุกอย่าง
ใช่เรานอนเยอะเราชนะทุกอย่างทุกคนต้องนอนนะครับทุกคน
แล้วเราคิดว่าเราจะชนะไหมวันนี้ปีนี้
โอ้ขนาดซ้อมยังชนะพี่ก็คิดดูเถอะ จริง
มีใครที่เราอยากจะแข่งกับเขาไหม เออ
เป็นพิเศษ
อยากเจออ่ะอยากเจอเลยอ่ะ
เราอยากไปอยู่ลู่วิ่งกับใครอะไม้ที่เท่าไหร่
ๆใครดีนะ พี่เข้าตังค์ด้วยป่ะ
โอ้
เออ
ย
เออ
แข่งกับเขาตังคู่แข่ง
เออทำไมทุกคนอยากแข่งกับเขาตัง
นึกถึงหน้าเขาเป็นคนแรกเฉยๆ
อ๋อ
ปุ๊บนี่ใช่
แต่เราก็มั่นใจในฝีเท้าเรามาก
มั่นใจเพื่อนมากกว่าเพื่อนเพื่อนผมเก่งใช่
ใครใครบ้าง เราไม้สามเนาะวันนั้น
อืม
ไม้สามวันนั้นอะ
ใช่วันนั้นไม้สามอืม
จูเนียร์มาร์คใช่ไหม
เฮ้ยพี่จูเนียร์เอ้ยทีมผมนี่
ใช่
ใช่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 
ทีมเธอไง
ได้
เธอก็เธอมั่นใจ
ได้
มั่นใจในเพื่อน
ในทีม
อ๋อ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 
ในทีม
พี่มาร์คพี่มาร์คผมมั่นใจพี่มาร์คพี่ชายผม
แต่พี่มาร์คไม่ได้วิ่งนะวันนั้นพี่มาร์ค
เอ้ย
ออกตัวไปหมดแล้ว
secret ต้องเก็บไว้
วันนั้นพี่มาร์คหย่อๆนะ
ไอ้นั้นเขาอาจจะเหนื่อย
เก็บแรง
ใช่เขาอาจจะเก็บแรงไว้ ปล่อยพลังทีเดียว ผมกลัวเขาล้มมากเลยอะพี่
ทำไมอ่ะ
<laughs> ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่ได้สิพี่ชายล้มก็เดี๋ยวกระดูกกระแด้ง
เออ เขาวิ่งเร็วนะมาร์คอ่ะ
ห่วงใครสุดถ้าอย่างนั้น ห่วงใครมากสุดถ้าอย่างนั้นในทีม
ห่วงใครสุด ในสี่ไม้เราเนี่ย
ห่วงใครมากสุด
ทีมผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ อืมถ้าจะตอบไม่มีก็จะขิงไป
ขิงได้มันแต่มันเป็นแบบ
ขิงได้นะ
digital footprint
อ่า ผมว่าห่วงตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ ผมตัวเองพาทีมแพ้มากเลย กลัวแบบวิ่งแล้วล้มปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยเขินเลย
play safe เลย
digital footprint เลยใช่
งั้นฝากชวนแฟนๆมาดูเราแข่งวิ่งให้หน่
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม งาน Starlympic นะครับผมวันที่ 25 เดือนหน้านะครับก็ อ๋อ20 20ขอโทษครับ20ธันวาครับอาจจะเบลอเล็กน้อย25วันคืองานอื่นขอโทษครับ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ทุกคนนะครับผมไปเชียร์เยอะๆนะครับ ครับ
ใครที่ไปไม่ได้
ขอบคุณอยากให้ขอบคุณแบบแฟนๆขอบคุณพ่อแม่ที่แบบวันนี้เราสำเร็จแล้วในการจบการศึกษา
ครับโอ้เอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนรอบข้างเพราะว่าทุกคนรอบข้างก็มีส่วนช่วยในการให้อันมีณวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นไงล่ะพูดดูเวอร์ไหมล่ะแต่มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงใช่ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ครับ